สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ Dee Dee สุขภาพดี Channel หนูดีก็มีสิ่งดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะนั่นก็คือการออกกำลังกายลดพุงเนาะค่ะสลายพุงค่ะ สลายผู้ใดบ่มีแอวก็สามารถเฮ็ดให้มีแอวได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ มันมีสามทั้งเบิด6ท่าแต่มื้อนี้หนูดีสิเอามาสาธิตให้เบิ่ง3ท่าก่อนค่ะ แล้วก็อีก3ท่าก็ค่อยเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ ค่ะข้าสังกะมาเบิ่งกันเลยค่ะ ว่าเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ตามหนูดีมากค่ะตามมาค่ะสนุกค่ะเฮ็ดให้มันสนุกกายให้ค่ะ เฮาก็สิได้ลดพุงค่ะ ลดหน้าท้อง ครบ30เทื่อแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ พักแน่นิดหน่อยค่ะแกว่งแขนค่ะคือบ่ให้ร่างกายหยุดนิ่งค่ะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนข้างเนาะค่ะเนาะ ที่สองค่ะ ท่าที่สองเนาะค่ะเนาะ ยืนกางขาให้มันทอกับสะโพกด้วยค่ะนะ และอันนี้เฮาก็สิซอยต้นขาค่ะ ให้ขาเลี้ยวงามค่ะ เพิ่นว่า แล้วก็กระชับต้นขาค่ะ อันนี้ก็สิไล่พร้อมค่ะ อันนี้สิยากแน่ก็เฮ็ด 20 เทื่อเด้อค่ะ ย่อเข่าลงค่ะ หลังจากนั้นก็พักค่ะ ครบ 20 เทื่อแล้วก็พักค่ะ แต่การพักนี่สิบ่ให้ร่างกายหยุดนิ่งค่ะ แกว่งแขนขยับขานิดหน่อยค่ะ ค่ะ ท่าที่3นี่ คือมันสิช่วยให้เฮายุบพุงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิได้ต้นขา ได้แขนค่ะ เฮามาเริ่มกันเลยค่ะ จบค่ะ3ท่า อันนี้ก็คือการเป็นการออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกาย เพื่อว่าสุขภาพเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากลดพุงค่ะก็สามารถลดพุงได้ค่ะ เฮ็ด3ท่านี่ สามารถลดพุงได้เด้อค่ะเด้อ ได้ทั้งสุขภาพค่ะ ได้ร่างกายที่แข็งแรง ให้ เฮ็ดให้รูปร่างเฮานี่ดูดีค่ะ ได้ต้นขาที่เรียวงามค่ะได้หน้าท้องที่แบน ถ้าผู้ใดเฮ็ด3ท่านี่ค่ะ แต่มันมีถึงเบิด6ท่าค่ะ อันนี้หนูดีเสียมา อันนี้หนูดีเอามาสาธิตให้เบิ่ง3ท่าก่อนค่ะ แล้วพอกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ อีก3ท่าค่ะแล้วหนูดีเสียมาหา สาธิตให้เบิ่งค่ะ ซอยลดพุงค่ะ ลดพุงลดต้นขา แขนค่ะ หัวไหล่ค่ะ แล้วก็สิได้ร่างกายที่แข็งแรงค่ะเฮ็ดเป็นประจำเฮ็ดให้สม่ำเสมอค่ะ ผู้ใดฮักสุขภาพก็ออกกำลังกายค่ะ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด ไปละค่ะพ้อกันเทปหน้าค่ะมีดีๆก็สิมาแบ่งปันอีกนะคะเด้อ